เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี ยามเช้าวันนี้นะครับวันหยุดแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยกัน วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดของใครอีกหลายคน แต่ก็เป็นวันทำงานของใครอีกหลายคนเช่นเดียวกัน ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ครูโด่งจะมาพูดแล้วก็ใช้คำว่าเป็นเหรียญที่ครูโด่ง อยากได้มากที่สุดอีกสามเหรียญนะครับ ก็ลองลองดูนะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถนะครับติดต่อมาได้นะครับ เหรียญแรกจะเป็นปีเนี่ยเป็นเหรียญสองบาทโดยเฉพาะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญสองบาทสีเงินนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองเป็นเหรียญหนึ่งบาท ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และสามเป็นเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกถ้าเกิดใครมีสามเหรียญนี้ก็สามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง เอส สี่ สอง สาม เจ็ด ห้า ดี โอ เอ็น จี นะครับ เอส สี่ สอง สาม เจ็ด ห้า แล้วก็จะมี Facebook Fanpage เอาไว้ให้ คิว อาร์ Code ก็บอกนะครับว่า จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างที่บอกนะครับครูโด่งก็เป็นคนทำงานประจำอยู่เนาะแล้วก็อาศัยว่าเราชื่นชอบชื่นชมแล้วก็รักในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็เลยเป็นคนเก็บสะสมเหรียญมาโดยตลอด นี่ครับผมทีนี้ก่อนที่จะมามามาพูดถึงสามเหรียญนี้นะครับครูโด่งขอประชาสัมพันธ์อีกเช่นเดียวกัน สองเหรียญนี้เป็นสองเหรียญที่มีคนเสนอขายมามากเช่นเดียวกันนะครับจริงๆครูโด่งก็ทำคลิปแต่ก็พยายามอธิบายเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ เหรียญแรก เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ก็มีคนเสนอขายมาเยอะนะครับเหรียญแบบนี้นะครับผมเนี่ยจะเห็นว่าตรงกลางสึกๆแบบนี้เห็นไหม ตรงกลางสึกๆแบบนี้หลายคนบอกว่าเป็นเหรียญปั๊มไม่ติด เนี่ยเห็นไหมหลายคนก็บอกว่าเป็นเหรียญสึกคือก็ต้องยอมรับนะครับคนที่บอกว่าเหรียญปั๊มไม่ติด บางคนไม่มีความรู้เรื่องเหรียญนะครับบางคนไม่มีความรู้เรื่องเหรียญไม่ได้ศึกษาพอจะเริ่มมาสนใจปุ๊บเอ๊ะเหรียญแบบนี้เป็นอะไร ก็ส่งมาสอบถามให้ครูโด่งเหรียญแบบนี้ปั๊มไม่ติดหรือเปล่าหรือว่าเหรียญแบบนี้เป็นยังไง ยินดีนะครับครูโด่งบอกได้เลยยินดีตอบ แต่ขอนิดนึงบางทีมันอาจจะตอบช้าก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับแต่ว่าเหรียญลักษณะนี้เป็นเหรียญ ชำรุด หรือว่าเหรียญสึกจากการใช้งานนะครับจริงๆไอ้พวกนี้สามารถชั่งน้ำหนักดูได้นะครับพวกเนี้ยแต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเจอแบบเนี้ย ขีดขีดให้หายไปแบบเนี้ยคือตรงกลางมันนูนไง ก็มีโอกาสที่จะไปสีกับพื้นจนสึกหายไปนี่นี่คือเหรียญที่หนึ่งที่มีคนเสนอมาเยอะอีกเช่นเดียวกัน ทีนี้มาเหรียญที่สอง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเหรียญนี้ก็ยังเป็นกระแส แล้วก็มีคนเสนอขายมาเยอะ เหมือนกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญเราจะเรียกกันว่าเป็นเหรียญตกเครื่องซักผ้ามันก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเหรียญลักษณะนี้ไม่สากระบวนการผลิตหรือว่าเครื่องสแตมปิ้งที่มีตัวบนและตัวล่างประกบสแตมป์กันขึ้นมาเพื่อขึ้นรูปอ่ะเนี่ย ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเครื่องไม่สามารถทำแบบนี้ได้เนาะโอเคนะครับแบบนี้ครูโด่งก็ปฏิเสธไปแต่ว่าสอบถามได้ครูโด่งไม่ว่ากันหรอกนี่ครับผมเครื่องสแตมปิ้งหรือว่าแม่พิมพ์หรือว่าบางคนอาจจะเรียกแม่ตา ก็แล้วแต่คนจะเรียกของครูโด่งจะเรียกงาน tooling นะครับ upper แล้วก็ lower นะครับส่วนไอ้ตรงกลางที่ขึ้นรูปเนี่ยเราจะเรียกว่า insert แล้วก็ส่วนที่การขึ้นขอบตรงเนี้ยของครูโด่ง จะไม่มีการขึ้นขอบแบบนี้นะครับเพราะว่าขอบเหรียญพวกนี้ก็จะอยู่ในแม่ตาทีเดียว บางคนก็เรียก single die common die ก็ มันเป็นงานของครูโด่งที่ทำงานเกี่ยวกับแม่พิมพ์ด้วย นี่ครับผมแต่เหรียญแบบนี้ไม่สามารถขึ้นรูปได้เนาะโอเคนะครับแบ่งปันความรู้กันทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่ามาประกาศรับซื้ออยู่โดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ครูโด่งอยากได้มากที่สุดอีกเช่นเดียวกัน ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามีเนี่ยจ่ายเงินสดแน่นอน เหรียญแรก ที่เข้ามาดูนะครับเป็นเหรียญสองบาทสีเงินเน้นย้ำนะครับเหรียญสองบาทสีเงินปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้านี่ครับผมให้ดูนะครับเหรียญสองบาทสีเงิน ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับโอ้จำนวนการผลิตนี่ หลาย หลายร้อยล้านเหรียญนะหลายร้อยล้านเหรียญนะครับเนี่ยใครมีก็ลองลองดูตามที่ครูโด่งบอกนะครับ เหรียญสองบาทสีเงิน ที่ครูโด่งตามหานะครับเราก็ต้องบอกว่า เหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ จริงๆมันก็มีข่าวมาปีสองปีแล้วนะครับแล้วก็มีการค้นพบค้นเจอแล้วเนี่ยเหรียญเนี้ยผลิตมาหนึ่ง ร้อย เจ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเหรียญเหรียญนี้นะครับมีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นพระเศียรตรง เหรียญนะครับโดยปกติการออกแบบดีไซน์ของเหรียญสองบาทนะครับ จะเป็นพระเศียรกลับเพราะว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนโดยทั่วไปแต่ถ้าใครเจอพระเศียรตรงและปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการค้นพบค้นเจอแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระเศียรตรง เหรียญนี้ใครมีติดต่อมานะครับพูดง่ายๆคือไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทแน่นอนขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ จะเป็นเหรียญสีเงินพศไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญสองบาท ถ้าเป็นพระเศียรตรงทักทายเข้ามานะครับถ้าสวยๆหรือว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี ถึง สองพัน บาทได้สบายเลย ลองลองดูนะครับใครมีเหรียญสองบาท สีเงินโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการค้นพบค้นเจอแล้ว และคนก็ได้ไปครอบครองแล้วนะครับ นี่ขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับไม่ต้องทำอะไรมากมายจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู นี่ครับผม ขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับนี่ ทีนี้มาถึงเหรียญที่สองก็คือเหรียญนี้ เหรียญที่สองที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นนี้ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อพระเศียรตรงนะครับเพราะว่าของครูโด่งมีแล้ว เป็นเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบเหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับปีสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด โอ้โหก็ต้องบอกว่าจำนวนการผลิตนี่ไม่ใช่น้อยนะครับผลิตมาสี่ร้อยกว่าล้านเหรียญน่ะ สี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านเหรียญกว่าๆก็ต้องโหเยอะมากนะครับถามว่าถ้ามีพระเศียรตรงครูโด่งรับซื้อไหมรับซื้ออยู่นะครับถ้ามีพระเศียรตรงเนี่ยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งปีพศที่ค้นพบค้นเจอเยอะมากนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของในหลวงรัชกาลที่สิบทีนี้เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อเอาง่ายๆสั้นๆนะครับเอาง่ายๆสั้นๆนั่นก็คือเหรียญที่เป็นเหรียญ แม่เหล็กดูด ไม่ติดเน้นย้ำนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดเหรียญนี้ที่แม่เหล็กดูดติดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็เพราะว่าเหรียญนี้ผลิตจาก ไส้เหล็กแล้วก็นำมาชุบนิกเกิล จากไส้เหล็กนะครับพอมีไส้เหล็กปุ๊บพอมีความเป็นเหล็กปุ๊บ นี่ครับผม ก็จะ โดนแม่เหล็กดูดติดได้เห็นไหมครับนี่จับปุ๊บแล้วดูดปั๊บเลยเห็นไหมนี่ครับผมนี่คือแม่เหล็กดูดติด แต่ครูโด่งตามหาแม่เหล็กที่ดูดไม่ติด นี่ครับผมปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด มีการค้นพบค้นเจอนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญ เหล็กดิบหรือว่าเหรียญตัวเปล่านะครับมาปั๊มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงทำให้ค้นพบค้นเจอเหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติด สำหรับเหรียญนี้ ราคา ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับลองลองดูนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ห้าร้อย แปดร้อยถ้าสวยๆก็ หลักพันเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ส่งรูปภาพแล้วก็เหรียญมาให้ดูนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่ครับผม นี่ นี่ครับผมนี่คือเหรียญที่สองทีนี้มาถึงเหรียญที่สาม เหรียญที่สามก็คือเหรียญนี้ เหรียญที่สามเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกก็ต้องบอกตามตรงนะครับเป็นเหรียญที่ครูโด่งอยากได้มากที่สุดอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกัน แล้วอยากได้มากๆด้วยเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับ เนี่ยการออกแบบดีไซน์จริงผลิตออกมาเป็นร้อยล้านพันล้านน่ะล้านเหรียญแล้วมีการค้นพบค้นเจอ แต่หลายคนไม่ได้สังเกตนะครับนั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกที่เป็นเหรียญพระเศียร กลับหรือว่าพระเศียรสลับก็คือจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูนะครับด้านหัวด้านก้อยถ้าสลับกัน ถ้าสลับกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครูโด่งรับซื้อ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ลองดูนะครับเนี่ยลองลองดูหลายคนไม่สังเกตโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดจับเหรียญแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เนี่ย จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู นี่นี่ครับผม ถ้าเป็นพระเศียรกลับ ครูโด่งรับซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงขออนุญาตยังไม่รับเนาะโอเคนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับจ่ายเงินสดแน่นอน ทำไมครูโด่งถึงอยากได้สามเหรียญสามพศนี้ ฟังดูให้ดีนะครับเนื่องจากว่า เหรียญสองบาท ครูถ้าใครเห็นเป็น เอฟ ซี ครูโด่งนะครับจะเห็นว่า เหรียญพระเศียรตรงพระเศียรขวางพระเศียรเอียงครูโด่งมีทั้งหมดทุกชนิดราคาแต่เหรียญสองบาท ครูโด่งยังไม่มี เหรียญสองบาทครูโด่งยังไม่มีนะครับ เนี่ยคนที่เป็นนักสะสมก็ประมาณนี้แหละส่วนเหรียญนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แม่เหล็กดูดไม่ติด สองเหรียญนี่ก็ขั้นต่ำก็พันพันกว่าบาทแล้วนะครับถ้าเกิดเหรียญเดียวสวยๆนี่ก็อาจหลักพันก็ได้ อันนี้แม่เหล็กต้องดูดไม่ติดนะครับ แล้วก็เหรียญกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นเหรียญที่ครูโด่งตามหาอยู่นะครับจริงๆมีคนเสนอขายมานะครับเอียงนิดเอียงหน่อยอะไรพวกนี้แต่ว่าเราอยากได้พระเศียร กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองลองดูนะครับสามเหรียญสามพศนี้ถามว่าหายากไหมก็คาดว่าน่าจะหายากอยู่นะครับแต่มีการเจอไหมก็มีการเจอ นี่ครับผมแล้วถ้าเกิดไม่เจออย่าไปซีเรียสครับ สังเกตดูอย่างน้อยมันก็เป็นความรู้ของเราถูกต้องไหม และถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างเหรียญกาญจนาภิเษกถ้าเจอพระเศียรกลับแล้วอยู่ในมือเราและเราไม่รู้ ทำให้เราสูญเสียโอกาส ลองลองดูนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีอ้อ ครูโด่งพูดเสมอนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ขายของไม่ได้ด้วยอะไรด้วย คนเซฟเงินเอาไว้ด้วย ไม่มีใครช่วยเหลือตัวเราได้ดีเท่ากับเราช่วยเหลือตัวเองโดยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ